เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันในตอบคำถาม Q&A หนึ่งร้อย Subscribe นะครับ ก็พี่ต้องก่อนจะก่อนที่พี่จะไปทำอะไรนะ พี่ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ที่พี่ไม่ได้ลงคลิปเกือบอาทิตย์นะครับ พี่ขอบอกเหตุผลเลยนะ เหตุผลของพี่ก็คือพี่รอทำคลิปนี้เลยครับ ไม่ได้รออะไรนะ พี่รอทำคลิปนี้ เพราะว่ามันร้อย sub นะครับ เป็นร้อย sub ที่พี่ภูมิใจที่สุดนะครับ พี่ก็เลยจะรอทำนะครับมา แล้วณบัดนี้นะมันก็ถึงเวลาทำร้อย sub แล้วนะ มาครับ แต่ว่าคำถามที่พี่จะตอบนะครับ จะมีคำถามหนึ่งคำถามนะครับ ที่พี่ใบ้ ส่วนที่ที่เหลือพี่อาจจะตอบไม่หมดนะครับ เพราะว่าคนที่ถามคำถามมาคนสุดท้ายเขาถามเยอะมากนะครับ มาครับ อันดับแรกครับ ข้อแรกเลยนะ พี่พูดอังกฤษได้ไหมครับ พี่พูดได้ครับ แต่ว่า เอ่อ พี่ไม่ไม่พี่ไม่ค่อยชอบพูดลงช่องเท่าไหร่นะ มาครับ อันดับสองนะครับ พี่อายุเท่าไหร่นะคำถามนี้นะ พี่จะแค่ใบ้นะครับ อ่า พี่อายุเท่าไหร่ พี่จะใบ้ตัวหลังแล้วกันเนาะ ตัวตัวหลังนะ พี่ใบ้เป็นสองนะ พี่จะไม่ใบ้ตัวหน้าอ่ะแต่พี่ขอสัญญาเลยนะว่าถ้าพี่ครบหนึ่งแสน subscribe พี่จะบอกว่าพี่อายุเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลองมาลบตัวเลขกันเอาเองนะ ว่าตอนที่พี่ตอนนี้เนี่ย พี่อายุเท่าไหร่นะครับ มา ต่อไปฮะ พี่คิดยังไงครับถึงการที่รัฐบาลประกาศว่าผู้ที่รับวัคซีนถอดหน้ากากได้ แต่ผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนห้ามถอดหน้ากาก พี่คิดว่ามันไม่โอเคครับ มันมันควรไม่ถอดหน้ากากเลยครับ จนกว่าแบบโควิดมันจะหายไปเลย ไม่ก็แบบได้รับยาที่แบบต้านโควิดร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ถึงจะถอดได้ พี่คิดว่างั้นนะ แล้วก็อ่ะ ต่อไปครับคำถาม อันนี้คำถามสุดแบบยี่สิบข้อนะ แต่ว่าพี่จะตอบไม่หมดนะครับ มาครับ ข้อหนึ่งชื่ออะไรคะ พี่ชื่อว่า Nahmping นะครับ ข้อสองชอบสีอะไร พี่ชอบสีเขียวนะครับ ส่วนอ่าอันต่อไปนะ อันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะข้ามไปเยอะๆเลยเนาะ เพราะมันเยอะ ข้อต่อไปนะ เกมที่ชอบคืออะไร เกมที่พี่ชอบนะครับ คือ Brawl Stars แต่ว่าตอนนี้พี่มีเกมใหม่ที่ชอบ แต่ว่ามันเป็นคอนเทนต์นะ ยังไม่เอาลงในเร็วๆนี้นะ พี่รอคอนเทนต์มาก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยเอาลงทีเดียวเลยนะ เป็นเกมกาชานะครับ แล้วก็ฟาร์มของเนอะ โอเคครับ ต่อไปครับ เอ่อ พี่ชอบไปที่ไหนนะครับ ระหว่างภูเขาหรือทะเล พี่ชอบไปทะเลครับ ต่อไป สัตว์ที่ชอบคืออะไรครับ อ่า สัตว์ที่พี่ชอบนะครับ คือแมวครับ สัตว์ที่กลัวคืออะไรครับ แมงมุมนะ พี่กลัวมันเป็นพิษแค่นั้นเลยครับ แล้วก็พี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ พี่เป็นผู้ชายครับ พี่บอกเลยนะ พี่เป็นผู้ชายนะ แล้วก็เมื่อไหร่จะอัพคลิปครับ แน่นอนนะ พี่กำลังจะอัพในวันพฤหัสนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะ พี่จะอัพตอนดึกๆหน่อยนะครับ ประมาณนั้นเลย โอเคครับ มา Q and A นะ ตอนนี้ได้หมดลงแล้วนะครับ ก็สำหรับใน part นี้ทุกคนคิดว่ายังไงมั่งนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบการตอบ Q and A แบบนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับผม